ที่นครศรีธรรมราชผู้ชายคนนี้เขาเสพยา
ค่ะ
พอเสพยาหนักก็มีอาการคลุ้มคลั่งประกอบกับเป็นผู้ป่วยจิตเวชด้วยโอ้โหคลุ้มคลั่งทีนี้นะคะทำลายข้าวของด่าทอพ่อทีนี้ค่ะตอนที่ตำรวจเข้าไปพยายามที่จะควบคุมตัวอยากให้คุณผู้ชมดูว่าเขาเนี่ยเป็นยังไงเอาดูพร้อมกันค่ะ
มี
แม่มึงไปไอ้ไอ้พ่อมึงไปไกล
พอแกเอาไป
บอกกูไปกับมึงมา
เบอร์โทรแม่เบอร์อะไรอ่ะ
มึงจะว่าต้องมา
เบอร์โทรแม่เบอร์อะไรอ่ะ
แม่เบิกแม่ยังไม่รู้เลย มามึงมาตั้งกูกูอยู่มา แต่ว่า
น้องน้องคนที่น้องคุยกับตำรวจนี่น้องช่วยมุ่นมุ่นเลยที่ได้ไหมโอเค นั่งได้นั่งได้น้องโอเค โอเคโอเค
ผมลงไปใหญ่พ่อนะตีผมไปมาแล้ว
อ๋อฟาดเลยกันนะ
ได้ปนานดูปะ เร็ว
มีบัตรมีบัตรมาเองที่ว่าบ้านฮะ
ไม่ไปทำดีครับ
หลักชาติที่แน่อยู่
อ่าไปไปตลาดลมอยู่ครับ
ตลาดลม
แต่ผมไม่ไปครับผมผมไม่ได้ว่า
นี่เห็นไหมเขาบอกว่าผมจะไม่ไปครับเพราะผมไม่ได้บ้า
เออ เออ
แล้วเขาก็บอกด้วยว่าพ่อเนี่ยทำให้เขาบ้าอ้าวสรุปคือยังไงกันแน่แล้วก็เมื่อกี้ค่ะที่มันต้องมีสติ๊กเกอร์ช้างน้อยแปะไว้นี่คือเขาก็แก้ผ้านั่นแหละนะคะ
อ้าว ค่ะ เออ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนประมาณสองทุ่มค่ะทีนี้ตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยมากันเป็นสิบนายเลยคุณณัฐนันท์คุณผู้ชมดูสิแล้วต้องมีอาวุธนี่คืออะไรคะ
ค่ะ ไม้งาม
ไม้งามเป็นอาวุธประจำกายตำรวจเวลาที่ต้องไประงับเหตุคนคลุ้มคลั่งแบบนี้เลยก็มาที่บ้านที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละทีนี้นายดำขอเรียกว่านายดำแล้วกันนะคะอายุยี่สิบห้าปีเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวชแล้วตัวเขาเนี่ยโอ้ตัวใหญ่ร่างกายกำยำเลยล่ะปรากฏว่าเสพยาจนหลอนคลุ้มคลั่งอาละวาดมาทำลายข้าวของด่าทอพ่อแล้วก็ทำร้ายพ่อด้วยพ่อเนี่ยอายุหกสิบปีแล้วนะคะ
<chuckles>
พ่อก็เลยบอกเอาไม่รู้จะเอายังไงละพ่อก็เลยแจ้งแจ้งตำรวจอะค่ะให้คุณตำรวจเนี่ยช่วยหน่อยเถอะมาจับตัวลูกเอาไปสงบสติอารมณ์ทีเพราะขนาดผมเป็นพ่อเนี่ยมันยังทำร้ายเลยเดี๋ยวจะไปทำร้ายคนอื่นเข้าทีนี้ตอนแรกเนี่ยนะตัวในดำลูกชายเนี่ยเขาเข้าไปอยู่ในบ้านนะแล้วปิดประตูหมดเลยคุณณัฐนันท์คุณผู้ชม
ค่ะ เออ
ตำรวจเกลี้ยกล่อมดำออกมาออกมาเอาไม่เป็นผลเครียดหนักกว่าเดิมอีกแล้วเขาก็บอกมาไงว่า
มีบัตรมีบัตรมาเองที่ว่าบ้าน หลักชาติที่แน่อยู่
พ่อทำให้ผมบ้า เสร็จแล้วเอ้าทีนี้ทำยังไงล่ะพ่อก็ยืนอยู่ตรงนั้นด้วยจนตำรวจเนี่ยนะต้องเอาตัวพ่อเนี่ยออกไปก่อนเพราะ
ตลาดลม
ค่ะ
ว่าไม่อยากให้สถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยมันตึงเครียดมากไปกว่านี้คราวนี้พอเอาพ่อออกไปละนายดำก็ค่อยๆผ่อนคลายลงเปิดประตูบ้านออกมานุ่งผ้าขนหนูผืนเดียวเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีช็อตที่แบบโอ้ยเปิดแก้ผ้าโชว์ตำรวจเลยทีนี้ตำรวจนะกว่าจะจับใส่กุญแจมือได้เอาผ้าขนหนูมาให้นุ่งได้เนี่ยก็ทุลักทุเลเหมือนกันนะแต่ฝั่งนายดำน่ะเขายังไม่ยอมไปโรงพยาบาลอ้างนู่นอ้างนี่แล้วมีจังหวะที่เขาแกล้งคุณ
เปลี่ยนเทียนไหม เปลี่ยนเทียน แต่ไม่เคยหลักชาติที่อ่ะ
เขาทำเป็นลมชัก
อา
แล้วก็ทำท่าเหมือนกับกัดลิ้นตัวเองอ่ะแขนขานี่บิดงอไปหมดลงไปนอนกลิ้งกับพื้นดินอยู่หน้าบ้านแบบนั้นอ่ะทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาเปลโรงพยาบาลมาเอาส่งขึ้นเปลส่งไปโรงพยาบาลนี่คิดดูนะกว่าจะจับตัวเขาได้แล้วก็เอาเขาออกไปจุดตรงนี้สองชั่วโมงนานอยู่เหมือนกันนะ
<chuckles> ค่ะ โอ้โฮ นานค่ะ สองชั่วโมงเนี่ย
อ๋อใช่ทีนี้ยังไงต่อล่ะก็ไปถามผู้เป็นพ่อ
อืม
ถามพ่อเขาหน่อยว่าเอ๊ะพ่อลูกพ่อเนี่ยยังไง
เปลี่ยนเปลี่ยน
เออ คุณพ่อเนี่ยชื่อว่านายขาวนะคะ
ไม่เคย
อายุ หกสิบ ปี พ่อก็บอกแบบนี้ว่าเวลาลูกชายเสพยาบ้า มันก็จะหลอนแล้วก็เพี้ยนแบบนี้แหละ ให้ตังไปเนี่ยไม่เคยเหลือนะ
อืม
มีปัญหาเนี่ยทะเลาะกับพ่อประจำ ที่ผ่านมาไม่เคยจะพาไปรักษาหรอก
ค่ะ
เขาไม่รู้จะทำยังไง ต้องเอา คือจะต้องเอาไปรักษาจริงจังแล้วแหละ พ่อบอกแบบนี้นะรอบเนี้ย
อ๋อ
ทีนี้ญาตินะคะ คือญาติเนี่ยก็เขาก็ไม่ได้บอกชื่อนามสกุลมานะ แต่ว่าคือคนที่ไม่ใส่เสื้อค่ะ บอกว่าเวลาหนุ่มป่วยจิตเวชทะเลาะกับพ่อเนี่ย ตนเองเนี่ยจริงๆปกติ โอ้โห เข้าไปห้ามประจำ ต้องคอยไปห้ามทับ ก็รู้สึก
ใช่
สงสารพ่อเขาเหมือนกันนะคะ ก็แหมไม่รู้ว่าติดยาหรือป่วยจิตกันแน่แหละนะ
อืม แต่รอบนี้นะถือว่าหนักสุดเลยที่ผ่านมาเพราะบอกว่าเห็นแบบนี้เนี่ยทนดูไม่ไหวไม่รู้ว่าเอาจริงเขามีอาวุธมีปืนมีมีดอะไรหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดถือมาทำอันตรายกับพ่อเนี่ยแย่แน่ๆเลย
อืม อืม ใช่
ก็เลยต้องแจ้งตำรวจนะคะให้มาระงับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแต่ก็อย่างที่บอกทุลักทุเลสองชั่วโมงกว่ากว่าจะเอาตัวไปได้ใช่
อืม อืมนานมากนะสองชั่วโมงอะเออ